สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะซองสุ่มการ์ดโปเกมอน EP ที่ 71 นะครับ ชุด Lost World นะครับ ในซอง Lost World เนี้ยจะมีการ์ดอยู่ 5 ใบนะครับในซองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในซองนี้นะครับ เราจะได้การ์ดแบบไหนบ้างที่น่าสะสมหรือเป็นการ์ดที่ดีนะครับ ใบที่ 1 ครับ การทดลองของอะโครมาครับ อันนี้เป็นแบบสอบถามนะครับ ใบที่2สลีปครับ ใบที่3เอมอนกาครับ ใบที่4โพริกอนครับ และใบสุดท้ายนะครับ SR ครับ ได้เป็น SR Trainer นะครับ ออกเป็นคุณหนู SR ครับ เป็นการ์ด Trainer Support นะครับ สวยงามมากเลยครับ คุ้มค่ามากเลยครับซองนี้